สวัสดีค่ะ ตอนนี้โอเล่ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะลงจากรถนะคะ กำลังจะลงจากรถมาพบกับช่อง Ole FC Thailand นะคะ คุณพ่อ
นี่ครับนี่ครับ
อะไรครับ อะไร
เลือดครับ
เป็นอะไรเลือด
ฟันผุครับ
ฮะ
ฟันผุ
ฟันผุ
ครับ นี่ครับ
โอ้พ่อโอเล่ของเรานะคะ ให้
ของดีนะครับ
ของดีนะคะ ของมงคลนะคะ
เป็นวันดีด้วยนี่
เลิกงามยามดีนะ
เรามาจากงานบวชพระเสือนะครับ ตอนนี้เป็นพระเสือแล้ว เสร็จจากงานบวชเรากลับมานะฮะกลับมาถึงบ้านครับกำลังถึงบ้านกำลังจะเอาช้างลงครับ
จะเอาโพเล่ลงก็
มาแบบทำไมโอเล่เขายืนนิ่งซึมๆแปลกๆ
เพราะเขาปวดฟันนี่เอง
ฟันผุนะเขาเรียกถ้าตามตำราช้างนะครับ ชาวบ้านช้างเขาเรียกอากาศช้างนะครับอากาศช้าง
นั่นเป่า
ของมงคลนะฮะเนี่ยเป็นวันตรุษจีนพอดีเลย เรื่องดีด้วยโอ้
ให้ของดีคุณพ่อแล้วนะคะตอนนี้
ปกติถ้าเขาอยู่ที่ป่าเราจะ
ไม่ได้เลยเนาะ
เขาไม่ให้นะครับ
เลยแหละ
ดูครับดู
นี่ดีนะเขาหล่นใส่ไว้กับรถเลย
นะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชม ดูครับ
นี่นะคะ
หนึ่งซี่นะฮะ
กำปั้นมา
เท่ากำปั้นผมพอดีเลยฮะ
ไหนดูอีกข้างหนึ่งสิ
เลือด
ยัง
สดๆเลยครับนี่
เลือดยังติดอยู่เลย
ครับเลือดสดๆนี่เลยหักใหม่ๆเนาะ
เลยกินยังมาคือฟันหลุดเลย
เขาก็เป็นเหมือนคนเลย
แขวหลุดเลย แขวพี่โอเล่ของเรานะคะ
โอ้เป็นเลือกดีด้วยฮะเป็นวันตรุษจีนด้วยนะ
ใช่เป็นวัน
วันนี้ก็เป็นวัน
เลิกงามยามดีนะคะแล้วเขาก็ให้ของดีเราด้วยนะคะ โอ้โห พ่อโอเล่ของเรามา สาธุ
สาธุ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  ดูลายฮะ
นี่จะเป็นฟันกรามนะคะเขาเรียกฟันกรามช้าง
พุทธคุณก็มีอยู่นะฮะพุทธคุณ ของมงคลนะฮะที่เกี่ยวกับช้างนะตั้งแต่ เส้น
ทุกอย่าง
ในตัวช้าง สัดส่วนทุกอย่างเป็นมงคลหมดนะ อันเนี้ยแล้วเขาให้เองแล้วด้วยให้เราเองด้วยครับตกบนรถเลยครับ
ดีนะไม่หลุดในป่าที่ไปผูกเนาะ ดีนะมาตกใส่รถไว้
ดูยังมีเศษเนี่ย ที่กินสับปะรด
กินหญ้ากินสับปะรด
สับปะรดเลยเนี่ยรอยสับปะรดรอยสับปะรดเลยเนี่ยเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ
ดมอีกมา
คุณแม่จะเอาไว้บ่
เอาวะเนาะ
นะสุดๆอ่ะชัดๆไหมชัดๆ ให้คุณแม่นะครับให้คุณแม่ไว้
ค่ะสาธุค่ะเดี๋ยวให้พ่อเล่ลงก่อนนะคะ
ไป มา จะลงรถก็รถจะลงรถ
เอาลงไปก่อน แม่จะส่งทางนี้แหละไป ส่งเจ้าข้างหน้านี่ส่งแต่ดาก เวลาลงรถก็ส่งแต่ดากลองส่งข้างหน้าดูซิ นี่นะคะ
วันนี้เรามีที่ลงดีนะฮะ เราเอาดิน มากองไว้ให้ลาได้ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ
ยังกลิ่นปากเขาอยู่เลยยังกลิ่น
อ๋อกินเหมือนคนพันภูนั่นแหละ
<laughs>
แต่
ขอบคุณนะคะพ่อเล่ของเราที่ให้ของดีคุณแม่นะคะวันนี้หลังจากที่เรามาจากงานบวช
ช้างเนี่ยมันจะ ดีหน่อย พระเสือ
พระเสือนะคะ
พระเสือ ลงจากรถเมื่อกี้นะฮะเนี่ย
เอ้ย นี่ไป
ที่ว่าเนี่ยที่นี่วะ เราจะพาเขาไปที่อยู่นะครับ
ไปกินน้ำ
เอากินน้ำตรงนี้เลยไหม
กินตรงนี้เลยละเปิดน้ำให้น้องหน่อยเร็วเปิดก๊อกน้ำให้หน่อย
มาเปิดน้ำน้องหน่อย
นี่สายยางมีอยู่
เป้มา เปิดน้ำครับลากสายยางมาพ่อ
เอาลากสายยางมาก่อนลูก นี่นะคะเราเพิ่งมาถึงเราก็ได้ของดีเลยนะคะโอ้เราได้บุญด้วย
เดี๋ยวเราจะให้ปูเป้ดูนะ จะให้ปูเป้ดูว่าปูเป้เขาจะรู้ไหมว่ามันเป็นอะไร แอบไว้ก่อนเอาเปิด ที่ เปิดเลย
ไหลไหมล่ะน้ำ
ปัดที่โทน้ำบ่ไหลครับพี่น้อง
<laughs> น้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหลครับไม่เป็นไรอ่ะคุณเป้มาขอให้หนูดูอะไร อันนี้คืออะไรหนูรู้ไหม อะไรเนี่ย ฮะ รู้ได้ไง หนูรู้ได้ไงว่าเป็นฟันช้าง
ทำไมเขาจะไม่รู้เนี่ย
หนูเอาหนูรู้ มันเหมือนฟันช้าง อ้าวหนูรู้ได้ไงว่าเป็นฟันช้างอ่ะถามก่อน เดี๋ยวอ่ะ มันเหมือนคนที่ฟันหักใช่ไหม พี่โอเล่ให้ของดีเราเลยลูก เห็นไหมหนูเห็นไหมเวลาเขากินหญ้าใช่ไหมบางทีเขาก็
สะดุด
สะดุ้งเห็นไหมสะดุ้งนานแล้วนะ แต่พ่อก็ภาวนาว่าขอให้หล่นที่บ้านเถอะ อย่าให้หล่นที่ป่าเวลาในเวลาเขาอาบน้ำที่แม่น้ำ หรือตามทุ่งนาเนี่ยเราไม่สามารถได้เลยนะแต่วันนี้เป็นวันดีมากเลยเลิกงามยามดีครับวันตรุษจีนด้วยเป็นวันของพระเสือน่ะบวชด้วย
อยากได้ใช่ไหมอยากได้ใช่ไหมแม่ง
อ๋อก็ธรรมดา
ตักแล้วมันก็
ก็เหมือนฟันเป้เลยเหมือนฟันผุหนูเลยเวลามันหลุดน่ะมันก็มีกลิ่นเหมือนกันใช่ไหม
มันเนาะ คิดว่าน้องไม่รู้น้องสันนิษฐานไงเดาดูแล้วเดาออกว่าเป็นฟันช้าง มีเศษหญ้าด้วยอ่ะเศษหญ้า
ดาวอย่างเยอะ
ส่วนมากเขาจะทำเป็นหัวเข็มขัดเนาะ
ทำได้หลายอย่างทำพระพิฆเนศทำโอ้เยอะ
แกะพิฆเนศนะฮะเป็นของ
หลายอย่าง ทำเป็นเขี้ยวเป็นหัวใจเป็น
พิฆเนศ เป็นรูป
เม็ดประคำได้เยอะได้หัวช้างหัวอะไร
เนี่ยประมาณนี้คือได้เลยนะฮะประมาณนี้
หัวแหวน
5 บาทมันมีแต่ในปลา
ใหญ่มาก
ทำได้หลายอย่าง
นี่ฝ่ามือกำปั้น
ในบางอันเก็บได้
แต่ของอย่างนี้ไม่ต้องไปเจรไนมากเพราะมีดีในตัว
ครับผม
ก็พุทธคุณก็คล้ายๆพวกงากำจัดงากระเด็น
ถึงว่าเวลาบางวันเขากินหญ้าไปเขาสะดุ้งแล้วเขาก็ซึมๆนะครับบางวันเขาก็ซึมเขาเหมือนก็ปวดฟันนะเนาะเห็นไอ้น้องอะไรที่เป็นข่าวเมื่อกี้ที่ไปโรงพยาบาลน้องพลอยทอง ที่ว่าตอนแรกที่ว่าน้องเป็นเฮอร์ปี แล้ว น้อง ซึมๆใช่ไหมน้องปวดฟันน้องซึมไปหาหมอที่โรงพยาบาล แล้วหมอก็ตรวจดู เลือดน้องไม่ได้เป็นเฮอร์ปี น้องฟันผุใช่ไหมกลับมาแล้ววันนี้ยังไปแห่งานด้วยกันเลยน้องพลอยทองเหมือนกันพี่เล็กก็ซึมๆเนาะ นี่เขาคงจะโล่งแล้วเนาะ
อยากให้
โล่งแล้วแหละฟันเขาหลุดแล้วโล่งเหมือนคนปวดฟันแล้วไม่ยอม
โล่งเลย
ยังไม่ละเอียดเลย
หัก
มันอยู่เลย
เยอะเลยครับโอเล่ให้คุณแม่นะครับไปเราจะเอา เดี๋ยวเราจะ เอาไปหลังบ้านดีกว่าไปยืนร่มแล้วก็ จะให้เขาไปกินน้ำที่น้ำมูลต่อ
อ๋อมันคือเลเบอร์
อะไรปะ ไป มา มาอุ้ย มา เมิดพอดีเมิดพอดี
โล่งเลย
หมดเลยครับมายมมายมชมชอบไป มาแล้ว นี่ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ มา นี่มานี่มา อยู่ตรงนี้มา มา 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 โอ้ยมาอยู่นี่ก่อนนะครับ
โอ้ย
เพราะตรงนี้มีร่มไม้ครับ
ว่าตอนนี้ก็ยังแดดร้อนอยู่นะคะ
อีกสักพักเราจะพาเขาลงน้ำมูลนะฮะ โอ้เพิ่มมาหน่อยตัวมัมมัมมัม
ตอนนี้พ่อควานก็เอาโอเล่มาอยู่ที่พักแล้วนะคะ ให้อยู่ที่ร่มนะคะ ก็วันนี้พ่อโอเล่ก็ได้ไปร่วม เดินขบวนแห่ งานบวชพระเสือนะคะ วันนี้ไป ได้รับบุญกันทั่วหน้านะคะ แล้วก็ มีของดีนะคะ ฝาก
เขาก็น่าจะรอเลิกนะช้างก็
ใช่เพราะว่า
รอเลิกดีด้วยนะ
เราก็อยู่ที่วัดนานนะ แต่เขาก็ไม่
ไม่หลุด
ตกอยู่
ไม่หลุด
มาถึงบ้าน หลุดใส่กับรถ โอ้โหสุดยอดเลย
หลุดอยู่บนรถเลย
แบบ เลือดแดงอยู่เลย สุดยอดมากๆพ่อเล่หูควมคัก
หูควบครับ มัน บางเชือกบางตัวเขาไม่ให้นะ มันตกหลุดตาม
ทุ่งนาทำป่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ป่าตามทุ่งนาเงี้ย เจ้าของ
ไม่ได้
หรือไม่ได้บางทีคนอื่นอะไปเจอบางทีไม่เจอเลยเหยียบกลบฝังเลย ของพวกนี้มันเรียกเจ้าของนะฮะ ของทนสิทธิ์ก็เรียกของทนสิทธิ์นะศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะครับ นี่ทีละ
มากินมะยมอีก
แล้วเขาชอบกินใบมะยมเนาะ แต่ดูเขาอ้วนเนาะอ้วนมากเลยเนาะ
อ้วน ไม่ปรุงกอดนอกแล้ว
ไปเดี๋ยวเรา
อ้าว
จะ พาเขาไปลงน้ำต่อไปอาบน้ำที่น้ำมูล โอเคไป ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe ให้ช่อง Ole FC Thailand อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเราครับผมสวัสดีครับ